ขอไปตามตามวาสนา ที่ไม่มีปริญญา หันตามองหน้าเธอ ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เจอ ที่จน ทำไมเดิมเดิมยังน้องน้องบอกว่าโท กอดกับคนจนหน้ามนจะมนก็เป็น กอดคนดีกี่เป็น เนื้อเย็นใจเป็นตาโต ลืมตาลืมใจ ยืนใจที่ผัวใหม่เป็นโลกคงเป็น มันเป็นโลโลอย่างนี้คือพี่สาวนา
พุ่นจอจออยู่พุ่นพี่ไหมพี่ไหม
แม่ผู้ไทยไทยลง
พุ่นจออยู่พุ่น
น้องคงมีไข่เป็นทอง ว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยล่องตา ไข่ก็เต็มตัวเต็มตัวผัวก็ไม่มา หน้าอายแม่อายแม่ แม่ผู้ยาเป็นเจ้าน้ำแล เป็นสุดกันที น้องมีผัวใหม่ไปนาน แม่ดอกหอหวานไม่บานเรื่องรุนแรง แม่นางไก่ลงจากดวงตะวันจะส่องแสง ดูเกิน สิ้นสุดกันทีน้องมีผัวใหม่ไปนาน
ไปยกกลาง
แม่ดอกอ้อหวานไม่นานเมื่อรุนแรง
ไปยกกลาง
แม่นางไก่ลง จากดวงตะวันจะส่องแสงลูกเกียงจนสิ้นแรงแสงเลยลอยเรือตามลอยสูงลง
ที่จะเธอ เมียรักกลัวเมียน้อยได้ ที่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงรักก็ลีนอ รักก็ลีนอ
สวัสดี อันนี้เราเพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนพี่น้องเอ้ย เอ้า ฮับฮับ อบอบอบ อบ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  บ้านนาฝนตกมามีของกิน แรงแห่งแผ่นดินห้อยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อแหละ พายนับวันจากกลับกลายบ่าวสาวไว้ เสียงแคน เสียง ตรงลงตรงแล่นแล เสียงแคน อ่อนแล้วอ่อน มาเด้อมาช่วยกัน อีสานเนาะ บ้านของเรา วันนี้ครูบำนาญกันทรวิชัยสนุกสนานกันเต็มร้อยครับ ฮึบฮึบ ฮึบ
วันแรกแห่งแผ่นดิน
ฮึบ เอ้า
เว้ยน้องแห่ง
เฮ้ เหือดหายมาเยื้อมาเฮ็ดนามาเด้อ นับวันจะกลับกลายบ่าวสาว เมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสูง ทุ่งลุงทุ่งแล่นแพรุ่งรุ่ง เสียงแคนกล่อมเสียงซอ วันแล้ว วันนี้แล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานหนอ
บ้านของเรา
อารอบต่อไป อ่ะมวนครับมวนแน่มวนอีหลีอีหลอมวนกระดอกกระเดีย มวนหลายหลายจ้า รอบต่อไปโต๊ะสามนะครับเตรียมตัวท่านผออำนาจผอสมัย ท่านรองสุเมธีเชิญหน้าด้านเวทีนะฮะ
หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน บายบายเป็นความหมายบายลาก่อนลาก่อนลาก่อน
สาวงามสารคาม มาเที่ยวบึงงามรีสอร์ทนะครับวันนี้มีแต่คนสวยๆจะพบกันคอนเสิร์ตค่ำคืนแมลงนี้ครับ
อ้าวเฮ้ หินสามวาน
ขอมือหน่อย
หินสามวาน
โอเคขอบคุณครับ
บำนาญกันทรวิชัย โอ้โห
บำนาญกันทรวิชัย เช็ดมาเช็ดมา
บึงการบ้านอายเคยมาไปนอลาคนงามสุดแดนสยามเมืองน้ำดำน้ำว่าบึงการอายขอเชิญชวนให้มาเที่ยวมวนมวนนำกันเพื่อสร้างเสริมความสัมพันธ์ให้มันมั่นแก่นเหนียวแน่นแสนปีบึงการบ้านอายจังหวัดใหม่อยากให้คนงามแวะมาเยี่ยมยามเบิ่งความงามแดนดินถิ่นนี้ ผู้งัวผู้สิงน้องกุดทิงงามหลายดี วัด สีทนธานีน้ำตกเจ็ดสีสวยเกินบรรยาย ยามเข้าพรรษาอ้ายสิพาเที่ยวงานแข่งเรือ มีปีละเทืองานแข่งเรือสองฝั่งลาวไทย แล้วจังไปลองแพ้อยู่น้องเลิงให้เย็นใจ แก่งอาหงบึงคงลงกะสิพาไปผู้ทอกบอกเลยว่าอ้ายสิพาน้องไต่ขึ้นไปเที่ยวชม ศาลแม่สองนางคือศูนย์กลางสร้างความสัมพันธ์ของไทยบึงกาฬที่ผูกพันกันมานานนม อยากให้คนงามแวะมายามมาเยี่ยมมาชม ดินแดนแห่งความรื่นรมรับรองสุขสม ใจแท้แน่ นอน
ทางตะวันใต้เขาจะมีเป็นสามร้อย
ไม่ได้ค่ะ
โอ้
มาหมดเลย
อืม
เจ้าอย่าไปเด้อออกมาบ่ได้เด้อ
ไทยก็ได้
บวงสรวงนะปู่ลับแล
อ้ายสิอาสาเป็นไก่พาเที่ยวเมืองบึงกาฬให้สุขสำราญคันแม่นว่ามาเที่ยวบ้านอ้ายสิพาไปลองแค่อยู่น้องบ่โซพิสัย ทำคุณทำพระหาดสีดากสิพาไปตอนกลับสิพาไปไหว้หลวงพ่อพระใหญ่วัดโพธาราม บึงกาฬบ้านอ้ายมองพักใจมีหลายคักแน่รื่นรมบ่แพ้จังหวัดใดในแดนสยามคนกะใจดีเอื้ออารีมีคุณธรรม อย่าลืมแวะมาเยี่ยมยามสานความสัมพันธ์ ต่อกันเด้อ ลา
ปาดโอ้ โอ้ย ขันเฮามาแล้วก็นี่แล้วว่าคือสิไหลรั่วๆอยู่เนาะ <laughs> กำลังลงบันไดสวรรค์นะครับ ไปพบเทวดามาเรียบร้อยแล้ว <laughs> สุดยอดสุขภาพมีแต่เจ็ดสิบขึ้นตัวนี่ไหมป๊าดโถ <laughs> แบตสิเบิดแล้วไทยยกสุดท้ายแล้วบัดนี้ สาธุ โอ้ อ่ะ ถึงชั้นสูงสุดชั้นแอล ย่างน้ำก้นอ่าตามขั้นน้องประเภทนี้ไทยหัวขาวออกก้อนหัวดำน้ำก้น <laughs> ชั้นแอลนะครับ คันผู้ใดมาบ่ฮอดอยากอายหมาแล้วครับเด้อ <laughs> บำนาญกันทรวิชัยมหาสารคาม นะครับ กราบไหว้ขอพรถ่ายรูปกับเศียร นาคา บรรยากาศประทับใจ ขนคิงสแตนด์อัพครับ ไปให้กอะไร กำลังใจนักสู้ อาแป๋วถึงแล้วแป๋วเอ้ยมามา บุรีรัมย์ ไปถึงแล้วลงไปแล้วนะครับจากเขากระโดง
เขายังบอกว่า
โอ้สุดยอดแป๋วสู้สู้ ถอดถอดเสียวี่เลยแป๋ว เออถอดเสียวี่เลยหมุนเลย <laughs> โอ้ท่านประธานประธานแม่ไงป้าเลย <laughs> กาดรอคิวขึ้นช่องแคบภูลังกาเก็บภาพบรรยากาศ สวยงาม นั่งถ่าก็ได้เด้อผู้อยู่ทั้งล่างนี่ นั่งหันหน้าไปพุ่นเออ โอ้โหมันสุดยอดจริงๆ ถึงชั้นไหนแล้วเรานี่ E หรือ L E F อ่ากำลังไปสู่ชั้น F ครับ เริ่มเห็นเกล็ดพญานาคแล้วครับ เห็นเกล็ดแล้วจักน้อยก็จะเห็นสีคาง สุดท้ายเราก็จะไปชม หลังว่างครับถอยถอย <laughs> ระวังลื่นมาแล้วครับ ชมรมบำนาญกันทรวิชัยมหาสารคามผู้พิชิตภูลังกา ภูลังกาภูลังกาภูลังกาเอาภูลังกา อ่าขอเอวหน่อยขอมือหน่อยจ้า คุยกันแน่จะกินจะเข่าหลายคุยกันแน่ คุยกันแน่ยายตั้งใจกินหลาย <laughs> ก็เห็นไอ้แป๋ววะ ตาไอ้แป๋วดิ
แล้วแต่งตัวว่าแล้ว
ว้า
ดูดูเพื่อนของเรานะคะว่ายังมีใครที่ยังไม่มา
คุยกันแน่อย่าตั้งใจกินหลาย <laughs>